สวัสดีครับวันนี้ผมก็ เป็นคลิปที่กลับมาลงคลิปในสองปีครับ คลิปแรกเลยก็ มาด้วย อาร์ วี นะครับ แล้วก็จะมา อ่า จะเรียกว่ารีวิวไหมเล่นก่อนแล้วกันนะครับ อ่าซื้อเลย นะครับก็ก็ชนเลนเจอไอชานะก็ เล่นในโหมดปกตินะครับ ก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งนะเลยไม่อยากเล่นในแรงเดี๋ยวมันจะไปโยน นะครับก็เคคีไป อือหือตัวเคคีก็กากอ่ะ
First blood. Double kill.
อือหือเน็ต เน็ต เน็ตออกแดง แดงจัดเลยเน็ต เล่นยากจัดอ่ะ เฮ้ยไหวไหมเนี่ยเฮ้ยจะตายเนี่ย โห ชิบหายละหนีก่อน หนีทันไหมวะ โอเคยังรอดอยู่ เฮ้ยไม่กลับไงแล้วไม่กลับไงช่วยโอ้ยคิดปล่อยไม่ออกต่อยไม่ออก เกม นี่ไง มาลาคิวสวยๆ ไงวัดไงวัดนี่เอาหมัดไปกิน เอาไปอีกหมัดเอาไปอีกหมัด เอาอีกดอกเป้าอีกดอกเป้า นี่ไง จับไม่เห็น ดาเมจนี่เป็นอะไรกัน ไม่กลับอีกเหรอ จะได้สี่เลยเคเว็บนี้ อือหือเน็ตเน็ตอย่างไหลอ่ะ อ่าคนจะดีเติมเน็ตนะครับ เน็ตอย่างกาก เฮ้ยลินดิสเราแล้ว ลินดิสเอาแล้วเราช่วยลินดิส โอ้โห ต่อยหมีเฉย ว่าไงบอลิสโอ้โหแล้วต่อยอะไรเนี่ย จะสี่ละจะสี่ละรอแป๊บ เอาโอมาเข้าอย่างนี้เข้าไปยก นี่ไง แล้วก็ไถหินออกนะ โอ้โห เอ้าเดินติดหิน อะไรครับเนี่ย ตอนนี้เอาไงโอ้โหต่อยโดนด้วย เป็นปกติที่ต่อยไม่โดนเลยเนี่ย อืมก็แบบอ่า ตอนตอนเนี้ยคือผมลืมดูโอมาไง ไม่ได้ช่วยโอมาเลยนะครับนะก็ขาให้ก่อน <laughs> ดูโอมาบ่นเลย คือผมเมื่อกี้ผมดูแมปไงแล้วคือลืมดูเพื่อน ลืมดูโอมาไปดูไอ้ ตรงอะไรว่าเออร์ล่อกับ เคนบวกกัน <laughs> โดนเพื่อนบ่นเลยอ่ะใช้ตีเคคีแบบแว่นขาดเลือดอย่างเยอะอ่ะ เดินลงมาพาเพื่อน เอาขนเฮ้ยลัมเบอร์แหลมไหมเนี่ย ได้ไหมวะ นี่ไงต่อยคีแว่นการ์ดยกโอ้โหยกเบ้า ปุ๊บนี่ต่อยเบ้า เกือบโดนยกด้วย ก็เคลียร์คลิปไป นะครับเราก็
ป้อมเลน
ตีนกตีนก
ถูกโจมตี
อ่าเพื่อนเหมือนจะมีประเด็นนะครับชั้นนี้ ต่อยไปหนึ่งที เอาไง เอาไงเพื่อน อุ้ยมีตรงกลางช็อตนี้ คอมโบไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหไม่ตาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปก่อนครับ คอมโบเต็มชุดแล้วไม่ตายอ่ะ เดี๋ยวผมคอมโบผิดวะ ก็เล่นไม่ค่อยเก่งครับตัวนี้ก็ขออภัยเมนมวยด้วยนะครับ อืมได้ป้อมหลังไหม ไม่น่าได้ตีกัน แวะมาเก็บเลือดนิดนึง เอาเลนกลางมันจะมีประเด็นนะครับเลนล่างก็มีโอ้ยเอาใครอยู่วะล่างกันแล้วกัน นี่ไงต่อยบอลเด็ดโดนไปหนึ่งโอ้โหไก่ที่กระแพงเจริญ ไม่น่าเอามา
An ally has been defeated.
อื ม
An ally has been defeated.
ไปไม่ทัน
แนวป้องกันศัตรูหายไป
ดีแล้วไม่ไปไม่งั้นตาย
กำลังถูกส่งออก
ไม่รู้สิแล้วแบบ ดูดิครับเน็ตบอกงงๆนะครับขออภัยด้วย
ป้อมเลนมังกรของเรา
เพื่อนบอกปิง โอ้โหแล้วมันอย่างเยอะโอเคครับเราได้บูมสติ๊กแล้ว นี่ไงใส่โดน เช็คอีกดอก นี่ เราโดนยกเกือบตายต้องกลับบ้านแล้วเนี่ย เดี๋ยว ช่วยโอเฮ้ยช่วยโอสูเคลียร์คลิปก่อน ยกไปหนึ่งทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมีหมีใจเย็น เอ้าไอ้เหี้ยแม่งโดนป้อมตีตายเฉย
たまには寄り道も楽しいよね。
มาดิบัตมาดิบัต อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้เลือดอย่างนี้โดนแน่ บันดีครับน้อง เดินไม่ดีดินี่ไงตีปั๊บแดงไอ้ป้าฟ้าดีปั๊บแดงเลย อืมก็จะตีตายแบบเขาเดินมาแล้วตั้งแต่ใครยังไม่เดินมาช็อตนี้ก็ดีวะ รอบไหมเนี่ย ช็อตนี้ ชกไปหนึ่งทีโอ้โห ว่าจะลาดลาดไม่ได้ เฮ้ยเอาเราสาบชิมหายแล้วจอนี่สวน เกือบเกือบคิดเกือบคิด เกือบคิด ก็สกินรวมๆสกินก้อนก็ ก็ถือว่า ยังไงดี เอฟเฟกต์แปลกๆนะครับแล้วไม่มีท่าวาร์ปอีกนะ หน้าโมเดลก็เหมือนท่าทิงจา จ้าทิงจามันเรียกว่ายังไงวะโอ้โหแล้วเข้าไปใต้ เอาใหม่เอาใหม่ ช็อตนี้สาเพื่อนฟุ๊บ อืมแล้วก็ติดหมี เออมันเรียกอะไรนะจ้าจ้าทิงจาเออหน้ายังเหมือนเลยนะ นี่ไงแล้วก็ต่อยลมไปหนึ่งที ต่อยไปโดนโดนอยู่รอบนี้ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อือหือยกเกือบโดนยกละ
โจมตี
อุ้ยป้อมจะแตกโอ้โหทำไมเราไม่ตีป้อมมาเมื่อกี้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ก็แตกอยู่ดีนี่หว่า เขาจะเอาผม
Has been defeated. Your team has destroyed
โอ้ยโดนผลัก ช็อตนี้โอสุโดนเราจะไปช่วยโอสุกันนะครับ อ่าแบบนี้เรียบร้อยเรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยอ้าว โอ้โห skill หนึ่งไม่โดน รู้สึกว่าเริ่มโยนแล้ว <laughs> เริ่มโยนแล้วอ้าวเพื่อนบวกกันเราก็ไปเติมแล้ว เขาไปไถโอ้โหตัว stun damage แบบโคตรแรง อ่าเราก็มาเคลียร์เลนล่าง ครับเคลียร์ creep ไป เฮ้ยบัตเตอร์ไฟโผล่ map นี่ไง มาดีมาดีบัสมาดีบัสเราอยู่กับเคเราไหวเราไหวนะมาดี
ไม้ด้วยระวังพุ่มไม้
เคเล่นด้วยเพื่อนนี่ไง เอาบัสเจ็บแล้วช็อตนี้ฟิกกระไถเรียบร้อยแล้วเข้าไปทำไมเนี่ยชิบหายละตายโอ้โห
ของเรา
skill หนึ่งติดกำแพงอีก
Destroyed. Enemy has been defeated.
อือ โอ้โหบัสอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเราจะลองดัก buff ฟ้าดูนะครับ น่าจะมาน่าจะมานะ น่าจะมาตีฟ้าอยู่ ตักเก็บพัดตักเก็บพัด เงียบๆเดี๋ยวเขาได้ยิน อ่าเรามาแล้วไง ยำกระหม่อมเว้ยไม่ใช่ <laughs> เราเล่นแรด แล้วก็ไปช่วยเพื่อนนะครับวิ่งมา ต่อยปุ๊บนี่ไงตาย เหมือนจะแรงนะแต่ก็ไม่ได้ไม่ก็ไม่ได้แรง นะครับ ตัวเคลียร์ creep อย่างลำบากเลย ดูดิขนาด creep เล็กนี่ก็จะตีตาย
こっちだよ。
It's too late now. I remember everything and how careless we could be.
たまには寄り道も楽しいよね。新しい発見があって。
โจมตี เออโร ได้เลย
เอาละครับจะขึ้นมาแล้วครับคีบมาแล้ว ต่อย นี่ไงต่อยลงไปหนึ่งอ่ะ เคลียร์คีบหน่อย ต่อยต่อยโอ้โหต่อยลงอีกรอบโอ้โหแล้วช็อตนี้ทำอะไรโอ้เน็ตเน็ตเน็ตเออเกือบละ ไม่นะ ใจเย็นเคนใจเย็น นี่ช่วยช่วย บัดเจ็บบัดเจ็บโอ้ต่อยลงอีกแล้ว มึงหยิบละนี่ไงลาดเพื่อน ไวเลตแกไม่รอดแน่โอ้ตายไวเกินตอนนี้ นี่ไงนี่ไงโอ้ยตายตายโดนสวน ทำไมเมื่อกี้มันยกไม่ได้วะ ตายเลย แต่น่าจบได้นะ ก็ ผมทำไว้หมดแล้วไงเออ โคตรขี้โม้อะ อ่ะ เพื่อนไม่จบ
An enemy has been defeated. Victory!
ก็ เอ็ม วี พี ไปนะครับตอนนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เหมือนจะมารีวิวไม่ก็มาเล่นสกิน gon นะ ก็ไม่มีอะไรหรอก นะครับก็แค่นี้แหละไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าทำอ่ะนะ